สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังปี 2023 นะครับ เป็น True Wireless นะครับ Gaming Studio Earphone รุ่น K10 นะครับ ซื้อมาใน TikTok นะครับ ราคา 160 กว่าบาทนะครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ ว่าข้างในมีอะไร นี่ครับสายชาร์จ เป็น Type C นะครับ แล้วก็แถมลูกยางขนาดไซส์หู นี่ครับ ตัวเครื่องกลมๆ เปิดตรงนี้นะครับโอ้ย ออกยากไฟขึ้นแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้คือกำลังชาร์จ ตอนนี้แบตมันมาเหลือให้มา 64 นะครับ นี่นะครับ รีวิวคร่าวๆ 160 กว่าบาท ปี 2023 ร้านค้าส่งเร็วมากครับ วันเดียวถึงเลย นี่ เหมือนตุ๊กตาครับ ถูกมากครับ 100 กว่าบาท